BABY DOGE เนี่ย เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ ผมนะเชื่อมั่นที่สุดนะครับว่า มันอาจจะเป็นม้ามืด ฉะนั้นทำไมถึงเป็นม้ามืดนะครับ คุณ ลองไปฟังหลังคลิปนี้ดูนะครับว่า ม้ามืดของมันเนี่ยคืออะไร และอันนี้ได้บทเรียนจากลูน่าด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมใน
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมใน เหรียญ meme coin นะครับ อย่าง BABY DOGE มันมีโจทย์อยู่ว่าทำไมเหรียญ meme coin นะณสมัยนี้นะ ถึงมุ่งตรง การ swap เหรียญ มุ่งตรงความเป็น DApp ความเป็น DeFi เขาเห็นอะไรตรงนี้ นะครับ ซึ่ง เราเนี่ย ไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าเงินมันจะไปทางไหน เงินจะมาทางไหน อะไรจะเป็นเหรียญที่เติบโตตัวต่อไป ฉะนั้นเหรียญมีมเนี่ย นะครับ ตอนนี้ มีอยู่สองฝั่ง นะครับ ที่เขากำลังคาดหวังว่าการเติบโตเนี่ยมันจะมีมากขึ้น เพราะเหรียญมีมมันจะพัฒนานะครับ เป็นเหรียญ Altcoin หรือเหรียญ DeFi ฉะนั้นเหรียญมีมโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเริ่มทำ DeFi ของตัวเอง การ swap เหรียญของตัวเอง นะครับ เพื่อจะอะไร เพื่อจะมีเม็ดเงินมหาศาล และผมเชื่อว่าในวงการ DeFi เนี่ยมีเม็ดเงินมหาศาลในเวลานี้จริงๆ เห็นไหมครับ อย่าง Luna นะครับ Luna นะครับ นักลงทุนมีเม็ดเงินมหาศาลเข้าไปลงทุนแล้ว Luna ปั่นขึ้นไปถึง เกือบ120 ดอลลาร์119 ดอลลาร์ได้ขนาดนั้นนะ แสดงว่ามันต้องมีเงินมหาศาลเข้าไปปั่น รวมถึงตลาดคริปโตตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าแย่มากๆ และสถานการณ์การเงินของโลกแย่ด้วย ฉะนั้น ทุกคนนะครับมุ่งเข้าหาเส้นสู่ DeFi หมดเลย เพราะว่าเขารู้แล้วว่า ใครจะ ช่วย เขา ในยามสงคราม ฉะนั้นตอนนี้เรามองไม่ออกเลยนะครับว่าเหรียญใหญ่ยังไงเนี่ย มันจะเป็นตลาดกระทิงเมื่อไหร่ บางคนก็เดาไว้เป็นปีนะครับ แต่ตอนนี้ ถ้าถามพวกเหรียญใหญ่เนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมไม่ค่อยมายแล้ว นะครับ ไม่ค่อย worry ไม่ค่อยกังวลจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ขึ้น นะครับ แต่ปีนี้ถ้าสมมุติว่าเหรียญใหญ่อย่าง Bitcoin ไม่ขึ้น มันจะมีเหรียญ altcoin บางตัวที่แหกกฎฟ้านะครับ ฝ่ากฎเหล่า หรือฝ่ากฎหมู่ ซึ่งตลอด 7 เดือนที่ผ่านมาเราเห็นแล้วมีทั้งโซโลนา มีทั้งเทรานะครับ ก็คือลูน่าแล้วก็ AVAX และมีเหรียญ อะตอม ก็เห็นเลยว่าเงินน่ะมันมีก้อนเดียวนะครับแล้วก็ส่งกันไปเป็นทอดๆระหว่างเหรียญ ตรงนี้แหละสำคัญ แล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่เริ่มกระตุ้นเหรียญมีม คอยนะครับ ให้เข้ามามีบทบาทเรื่อง swap มากขึ้น ไม่ว่าจะเหรียญชิโนบิหรือชินจานะครับเรื่องของโดโจ swap นี่สำคัญ พยายามที่จะ ในปี 2022 เนี่ยพยายามที่จะ แบบเอาเท้าของตัวเองนะเข้าไปเหยียบ ในโลกของ DeFi นะครับ DApp เหรียญเคส ตอนนี้ DApp ก็เสร็จแล้วนะครับก็พิเศษหน่อยนะ DApp ตัวนี้ สามารถที่จะแลก Bitcoin ได้นะครับ ในตัวของการ swap เป็นเหรียญ Bitcoin ได้ เหรียญ Fake นะครับอัจฉริยะ DApp เลยได้รางวัลนะ ใน งานดูไบ เหรียญนี้ DApp ดีมากๆ Swap App เนี่ย ผมบอกเลยนะว่า ถ้าพูดภาษาแบบบ้านๆอ่ะโคตรเจ๋ง ใครไม่ถือไว้นะครับอาจจะเสียดาย แต่ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง แล้ว ถ้าให้คะแนนใน DApp เนี่ย ตอนนี้ ชอบอะไรมากที่สุด และรู้สึกว่าอะไรน่าดึงดูดที่สุด 1คือเหรียญเคส นะครับ 2คือเฟกเนี่ยแหละ ไซตามะก็อยู่แต่ว่าผมไม่เห็นข้อเด่นของมัน แต่ก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจเพราะว่าทำการ swap เนี่ย Binance ถึงได้สนใจ แล้วก็มีเหรียญชิบะเขาไม่สนใจอยู่แล้วนะครับเขาสนใจแต่โปรเจกต์ของตัวเองเขา swap เนี่ยเขาจะอยู่ ใน chain ของตัวเอง นะ ฉะนั้นเฟกเนี่ยน่าสนใจมากที่สุดแต่การตลาดไม่ดี ต้องดูเหมือนกันว่าเม็ดเงินจะเข้าไปมากน้อยขนาดไหน นะครับเคส และอีกเหรียญหนึ่งที่ เราไม่ได้พูดเลยวันนี้นะครับตั้งแต่ต้นคลิป ก็คือ BABY Doge เราก็เลยทำข้อมูลออกมานะครับว่าความเป็นไปได้หลายล้านวิธีเนี่ยอาจจะมาตก มรดกที่ BABY Doge ก็ได้ เนื่องจาก BABY Doge เนี่ย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับได้เริ่ม ที่จะ cross นะครับคือมีการร่วมโปรเจกต์กับ Soros Fund Soros Fund นะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันไม่มีหลักฐาน นะครับ เพราะ ไอคนเนี้ยทำอะไรมันไม่มีหลักฐานอยู่แล้วนะครับแต่รู้ว่า identity ในการทำลายค่าของการเงินเนี่ย มันคล้ายกันมาก นะครับฉะนั้น ผมก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเขาหรืออาจจะไม่เป็นเขาอาจจะมีความเกี่ยวข้องอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้อง นะครับ นั้นสิ่งนี้ที่จะตามมาก็คือเรื่องของ โปรเจกต์ต่างๆนะครับและเหรียญเนี่ยที่จะถูกการปั่นมากที่สุดเป็นไปได้มากที่สุดคือ BABY Doge คุณดู Luna แล้วกันนะครับ Luna โปรเจกต์ดีไหมดีนะ ดีมากๆเลยนะครับแต่เม็ดเงินมันมีไม่กี่ก้อนฉะนั้นมันค่อยๆเทไปทีละเหรียญ แล้วมันมาจบที่ Luna นะครับณขณะนี้เราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่า ก้อนต่อไปไปที่ไหน เราก็คาดไว้ หลายเหรียญนะไม่ว่าจะเป็นเนีย ทอน ADA นะครับ ถ้ามาอยู่ในเหรียญมีมล่ะที่เขาพยายามตอบรับนักลงทุนบางกลุ่มที่มันมีเงินสูงๆ ถ้าตอนนี้ติด ใน list เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามีอยู่2เหรียญ นะครับ ก็คือ ชิบะกับ BABY Doge ที่ติดมากที่สุด ชิบะเนี่ยต้องรอเวลาหน่อยนะครับที่โปรเจกต์ Metaverse จะเสร็จ แล้วโปรเจกต์ Metaverse เสร็จเนี่ยมันจะมีผลดียังไงต่อชิบะบ้าง ชิบะจะเป็นเหมือนแซนเลยคือมีนักลงทุนสถาบันเนี่ย เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หรือช่วยนะครับในการซื้อเหรียญ และก็เป็นวาฬตัวขนาดเป้งเลยนะครับที่จะถือเหรียญไปไอชิบะ นั้นเรามั่นใจนะครับว่า ถ้า BABY Doge เนี่ยโปรเจกต์มันมาแล้วไอชิบะโปรเจกต์มันมาแล้วนะครับ มันไปแน่นะครับ ไอ้วาฬไม่ว่าวาฬตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนตึงราคาไว้ที่$1ไม่ได้ ตึงไว้ไม่ได้ นะครับ ฉะนั้น มันอาจจะไปเกิน นะครับ อาจจะเท่าแซนกับมานานะครับอยู่ที่3 ถึง 8 ดอลลาร์ เรา เก็งไว้ตรงนี้ แต่ Baby Doge นี่สินะครับเป็นสายตรง ซึ่ง เราได้ทำคลิปนี้ไว้ละ ถ้าเกิดหลายคนนะครับบอกว่า ไอ้ Baby Doge เนี่ยอยู่ในกองทุนเนี้ย ทำ DApp นะครับแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่ากองทุนเนี้ย มันโคตรพ่อโคตรแม่มหาแม่มหาพ่อในการปั่นนะครับ ราคาคงจะไม่ได้ตึงไว้ที่0 4ตัวถูกไหม3ตัวถูกไหม2ตัวถูกไหมหรือจะกลายเป็น1ดอลลาร์ถูกไหม ลูน่ามันยังทำได้แล้วเลย ขึ้นไปขนาดนั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นอุปทานนะครับ Baby Doge เนี่ยอุปทานเยอะด้วย เยอะมากๆนะครับ เผาอีกหลายปีเนี่ย ถึงจะเท่าชิบะนะ แต่ถ้าเกิดเม็ดเงินมันมหาศาลเนี่ย มันวัดจาก Market Cap ไม่ได้ มันวัดจากจำนวนเหรียญไม่ได้ ซึ่ง Dogecoin นะครับก็เคยผ่านตรงนี้มาแล้วคืออุปทานไม่จำกัด นะครับ แล้วคนก็เข้าไปซื้อ นะครับตามอุปทานที่มีอยู่ซึ่ง Dogecoin เนี่ยผลิตออกมานะครับตั้งแต่ปี 2014 โดยอัลกอริทึมของ Litecoin ใช่ไหม ในการขุด Lite แถม Doge นะครับ Doge มีการเพิ่มขึ้นตามมาตลอด Doge อุปทานไม่จำกัดยังไปได้ขนาดนั้นเลย แล้ว อย่าง Baby Doge ล่ะ ถ้ามีเงินเข้ามาก้อนใหญ่ๆจริงๆเนี่ย มาปั่นเนี่ย10 ดอลลาร์ก็คง ยังสู้ไม่ไหวมั้งครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้น นะครับน่าจะไปมากกว่าเหรียญมีมตัวอื่นด้วยและไปอย่างมหัศจรรย์เลยจน คนต้องขอยกมือไหว้นะครับบอกโหยปั่นขนาดนี้เข้าไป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 แล้วก็ บึ้ม แหลก ผมก็บอกประมาณนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ความโลภ การลงทุน มันมีหมด ในตลาดทุนทั้งหุ้น คุณบอกหุ้นดีกว่า ความผันผวนน้อยกว่า นะครับก็แล้วแต่คุณละกัน พันธบัตรรัฐบาล ก็แล้วแต่คุณ นะครับคุณบอกว่ามันดีกว่าเพราะความเสี่ยงมันน้อยกว่ามันไม่เหมือนการพนันก็ว่าเป็นไปอีกประเด็นหนึ่ง นะครับแต่ในประเทศไทยที่เคยเกิดขึ้นตอนปี 40 น่ะ มันก็มองแบบเดียวกันใช่ไหมใช่ไหมในการเก็งดอลลาร์เอาไว้อะ จนฟองสบู่ แตก นะครับเงินบาทอะแตก เป็นยังไงอะคนที่เล่นค่าเงิน ถึงกับ ปูเสื่อกลับบ้านเลย สินทรัพย์พวกนี้เหมือนกันนะครับยังไงก็เหมือนกันอยู่แล้ว คุณเข้ามาเหยียบสินทรัพย์ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่คุณชอบมันไหมนะครับแล้วให้คำจำกัดความมันยังไง มันเป็นเรื่องของคุณเลย แต่สิ่งนี้ที่ผมจะบอกนะครับคือ มันก็เป็นไปได้นะว่า BABY Doge เนี่ยจะถึง10 ดอลลาร์นะครับ พูดด้วยเลขของความกาวนะ แต่ ถ้าเกิดพูดเนี่ยในเรื่องของการปั่นราคามันต้องทำอย่างนั้น ซึ่ง BABY Doge ตอนนี้ มีกระดานเทรดของตัวเองมีการ swap เหรียญของตัวเองแล้วอะ มี DeFi แล้วอะนะครับ แล้ว DeFi ของมันก็น่าจะใช้กับพวก Uni พวก Pancake ได้ แล้วรวมถึงการขยาย chain คือ BABY Doge สามารถซื้อใน chain ของ Ethereum ได้ซื้อใน chain ของ BNB หรือ BSC ได้ BABY Doge มันจะเป็นอะไร นะครับ มันจะเกินจินตนาการของคุณเกินข้อจำกัดของคุณ คุณตอนนี้คุณอาจจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ตลาดคริปโตเป็นอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้ impossible แต่ไม่ใช่ mission impossible นะผมหมายถึงว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมด เพียงแต่ว่า คุณต้องอ่าน เขาเรียกว่าเหรียญให้ออก นะครับ ว่าวานคิดยังไง มีความเป็นไปได้กี่ล้านวิธี มุมมองยังไงนะครับ ซึ่ง เงินมันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เราไม่สามารถคาดเดาได้ แต่เมื่อคุณอยู่ในสินทรัพย์คริปโตคุณยืนอยู่ในอะไรสักอย่างที่มัน จะต้องทำสงครามทางด้านการเงินนะครับ คุณเข้ามาตรงนี้คุณกะไม่เสี่ยงเลยบอกอุ้ย แอดเชียร์แต่ละอย่างนะครับลงทุกเหรียญ ตอนนี้ลงทุกเหรียญเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เชียร์ เราบอกให้ว่ามันก็คือโอกาสของคุณที่คุณจะมองโลกในแง่ดีสำหรับเหรียญ คุณลงทุนมันก็พลาดอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณลงทุนบางทีมันก็ท้อใจมันนานเกินไป มันไม่มีโอกาส มันไม่มีอะไรให้คุณสามารถที่จะพึ่งพิงทางใจ เพราะคริปโตยังไงถ้าเกิดคุณซื้อไปคุณก็ดีกว่าหัวอยู่แล้วดีกว่าเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่แล้วที่ ปั้นน้ำเป็นตัว ปั้นน้ำเป็นข่าว จนทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นโดยที่เศรษฐกิจของอเมริกา กับ GDP ถ้าเกิดคนเหนือนะครับเขาจะต้องเรียกว่าจัดง่าว คือทำอะไรแบบ งี่เง่านะครับ เอาข้อมูลมาหลอกคนนะครับให้เราก็ให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปร่อนเงินเพื่อจะได้ ผลตอบแทนที่บอกว่าเฮ้ยฉันมั่นคง แล้วคุณน่ะไปทำสงครามนะครับ ใน ยูเครนในตะวันออกกลางรวมถึงไต้หวันที่จะเกิดขึ้น เอาอะไรมาหลอก เป็นผมผมยังไม่เชื่อเลยนะครับ ลงทุนดอลลาร์เหรอ รวยเหรอมั่นคงเหรอ ในวงการพวกนี้ การลงทุนเหมือนกับภาพลวงตานะครับ เหมือนกับอะไรสักอย่างที่ มัน ปิดตาปิดใจของคุณ นะครับปิดตาปิดใจนะครับ มันมีความโลภมันมีความโลภรักโลภโกรธหลงอยู่แล้ว อยู่ใน จริยธรรม ในการลงทุน เป็นไปไม่ได้นะครับการลงทุนทุกอย่างยังไงมีความเสี่ยง มีรักโลภโกรธหลงมีเรื่องของเงิน เพียงแต่ว่า คุณเอาเม็ดเงินคุณลงทุนไป คุณ จะมองมันยังไงในมุมมองยังไงในการลงทุนเนี่ยสำคัญ นะครับ จัดพอร์ตก็ไม่สำคัญนะครับแต่ว่าคุณมองมันยังไงอ่ะแล้วข้อมูลที่คุณมีอยู่ คุณศึกษามัน สำคัญที่สุดนะครับ จะสั้นหรือจะยาวผมไม่แคร์ อยู่ที่ว่า ผมถือเหรียญนั้น ผมได้เปรียบที่สุด อันนะผมไม่นะครับ อันไหนที่ผมไม่ได้ลงทุนตั้งแต่ต้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นเหรียญต้นน้ำผมจะไม่เข้าไปเกี่ยว ถ้าจะเข้าไปเกี่ยวคือไปร่อนเหรียญ นะครับคือหมายความว่าไปซิ่งแล้วก็จบออก แต่เหรียญไหนที่มันคุณลงทุนตั้งแต่ต้นเนี่ย บอกได้คำเดียวนะครับว่า กำไรของคุณนะครับแม้คุณจะลงทุนผิดพลาดขาดทุนยังไง มันก็คือกำไรชีวิตของคุณยังไงสักวันหนึ่งมันก็เติบโตอย่างแน่นอน เอาล่ะนะครับข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับว่า BABY Doge เนี่ย ถ้า กองทุนโซลอสจะปั่นเนี่ย ไปแน่ครับ ฉะนั้นข้อมูลไม่ได้กล่าว ไม่มีความกล่าว แต่มันต้องทำอะไรสักอย่างที่ยั่วยวนให้คุณเอาเงินเข้าไป ซึ่ง ไหวตัวให้ทันละกัน รักษาสุขภาพ ใครจะลงทุนต้องลงทุนตอนนี้นะครับตั้งแต่09ตัวเป็นเหรียญต้นน้ำ แล้วคุณจะคุ้มและจุใจ ในการลงทุน ได้โอเคนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทางนะครับคือ ทั้ง กลุ่ม Cryptocurrency Community กลุ่มรวมและก็กลุ่มย่อยคือ BABY Doge สนใจทักเข้ามาที่เพจ แต่ก็ย้ำนะครับว่า เรามีไลน์กลุ่ม อยู่นะ BABY Doge เอ่ย Cryptocurrency เอ่ยนะครับ โอเคเรามีสปอนเซอร์นะครับ1ตัวนะครับชื่อบริษัท New Star ใครสนใจก็ ทักเข้าไปที่เพจ อันเนี้ยนะครับเป็นค่าคอมมิชชั่นจากค่าโฆษณานั้นคนที่เข้าร่วมได้เนี่ยต้องมีหน้าร้านแล้วมีวิดีโอมีทีวีอยู่หน้าร้านนะครับเราเอาไฟล์โฆษณาเข้าไปติด ข้อมูลเนี่ยประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจละกันนะครับแล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ย มันมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า BABY Doge นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน